สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ มานะครับว่ามาดูว่าป้าอรทำอะไรอยู่นะครับเนาะ ทำอะไรอยู่เนาะป้าอร เอ็ดหยังอยู่เจ้าดีนี่ เอ็ดหยังป้าอร
สวัสดีค่ะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ป้าอรกำลัง เช็ดบ้านนะคะเนี่ย เนี่ย กำลังเช็ดประตู เช็ดประตูบานใหญ่นะคะ ประตูบานใหญ่ของบ้าน ต้องเช็ดค่ะ ฝุ่น ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะแล้วก็มีขี้โกะขี้เกียนด้วยนะคะ ขี้โกะขี้เกียนเจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะเฝ้าไว้ให้ป้าอรเนี่ย ป้าอรได้มาชำระแล้ว มาทำความสะอาดแล้วเนี่ย ต้องทำความสะอาด ฝุ่นแล้วก็ขี้เกียน ขี้โกะ เจ้าของบ้านตัวน้อยๆ เจ้าของบ้านจำเป็น เจ้าของบ้านตัวจริงมาแล้วเด้อ นี่นะคะ อ่าลุงเพชรพา เอฟ ซี เดินเข้าไปข้างในก่อนก็ได้ พา เอฟ ซี เดินเข้าไปดูในบ้านเลย บ้านลูกสาว บ้านน้องนกยูง นั่นก็เป็นห้องลูกสาวคนโตก็บอกเขา นั่นก็ลูกสาวคนเล็กก็บอกเขา
ห้องลูกสาวคนโตครับนี่ นี่ก็ห้องลูกสาวคนเล็ก เนาะห้องน้องนกยูงนะครับเนาะ
คนละห้อง
คนละห้องครับนี่ก็ห้องน้ำนะครับ
เออห้องน้ำก็บอกเขาด้วยห้องพ่อแม่ด้วย
อันนี้ห้องพ่อแม่นะครับห้องนี้ นี่ครับ แต่ตัวนี้ลูกบิดมันเสียนะครับยังเปิดไม่ได้นะครับกุญแจใช้ไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องไปบอกเขา เออ ขอแค่ว่าห้องพ่อแม่ตรงนั้น <laughs> มาค่ะคุณ เอฟ ซี มาเช็ดบ้านช่วยป้าออนมาเช็ดประตูช่วยป้าออนเนี่ย เช็ดประตู ฝุ่นนะคะฝุ่นมีฝุ่นเยอะค่ะฝุ่น ป้าออนต้องมาเช็ดนะคะเช็ด นี่นะคะ เจ้าของบ้านตัวจริงนะคะทำอยู่นี่นะคะ คนที่สองรองป้าออนก็จะเป็นลุงเพชร คนที่สามก็จะเป็นน้องนกยูงนะคะบ้านหลังนี้นะคะ เช็ดฝุ่น นี่ไงไฟออกแล้วค่ะ
หืม
ไฟติดแล้ว
ออกแล้วบ่
จ้ะเออ
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
อืม
อย่างว่าแหละไฟไม่ได้ใช้นาน
อืม
อย่างนี้แหละ
ไฟไม่ค่อยจะออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลอดไฟ หลอดไฟไม่มีหลายหลอดนะคะ เพราะว่าหลอดไฟเอาใส่ไว้ในนานปิดไว้นานเนาะค่ะเนาะ ใช้ไม่ได้หลายหลอด เดี๋ยวก็จะให้ช่างเขามาทำให้ใหม่แล้วนะคะ หลังสงกรานต์นี่ก็จะให้ช่างเขามา ติดหลอดไฟให้แล้ว หลอดไฟใช้ไม่ได้หลายหลอด ไม่ค่อยจะสว่างไสวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พออยู่ได้นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่งนี้ นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาค่ะ มาเช็ดมาเช็ดประตูบ้านป้าออนช่วยป้าออนหน่อยนะคะเนี่ย ป้าออนกำลังเช็ดประตูบานใหญ่นะคะ ประตูบานใหญ่ในบ้านเลยนะคะเนี่ย บานใหญ่ในบ้านเลย เจ้าของตัวจริงมาแล้วต้องทำความสะอาดหน่อย จะได้น่าอยู่ขึ้นกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละป้าออนก็ทำได้วันละเล็กละน้อยนะคะ ป้าออนเหนื่อยป้าออนก็พักนะคะ ถ้าป้าออนเหนื่อยป้าออนก็พักพักแล้วก็มาทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ ตามภาษาป้าออน ถ้าเราเหนื่อยเราก็หยุดก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ได้มีใครมาว่าให้นะคะเพราะว่าบ้านเราเนาะค่ะเนาะ <laughs> พูดแล้วก็ก็ถูกเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ โอ้ย กว่าจะเสร็จก็ เหงื่อซิบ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 เลยนะคะ นี่นะคะ ปลูกบ้านไว้หลังใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ วันนี้เปิดประตูหน้าบ้าน หลังใหญ่ บ้านใหญ่ ปกติป้าออนก็จะไม่ค่อยเปิดนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะวันนี้วันที่สิบสามนะคะเนาะ วันที่สิบสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ บ้านหลังนี้ปลูกพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ นี่นะคะประตูบ้านป้าออน นี่นะคะ มาค่ะมาดูปลั๊กไฟป้าออนเนี่ยเดินมานี่ลุงเพชร ให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นเลย นี่กับปลั๊กไฟบ้านป้าออนนะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลั๊กไฟ ดูดิคะรอยเป็นจุดๆนี้นะคะ ขี้ตุ๊กแกนะคะขี้จิ้งจกค่ะเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นรอยนี้นะคะ เนี่ย ป้าออนจะได้ทำความสะอาดเยอะค่ะเนี่ยเป็นรอยนี้นะคะ เป็นขี้จิ้งจกนี่นะคะเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเนี้ย เนี่ย ต้องได้เช็ด นี่ก็ นั่นไฟป้าอรนี่ก็ นี่นะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ก็จะทำไปอย่างนี้แหละค่ะเรื่อยๆตามภาษาป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อค่ะทำต่อเรื่อยๆเพราะว่าบ้านมันกว้างเนาะค่ะเนาะ ทำไปวันละเล็กละน้อยก็ดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะคะนี่นะคะ ก็ถือว่าจบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะกดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ